สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาพบกับช่องมือใหม่ทุนน้อยนะครับ ผลสุดท้ายก็ อดใจเอาสองเผาบ่ได้ครับ <laughs> ปีนี้ฝนดีแห้ง เผาเดียวรอแต่แดด มันก็ งานบ่ได้ครับ สิมารอจั่งสิเสียเวลาเฮาตอนนี้ก็เปิดหน้าดินทันละแล้วอยู่ครับ ค่าแต่ฝน นี่ครับ ก็เลยตัดสินใจ ไปเอายันม่าโซลิดครับเจ็ดสิบห้าแรงโปรเพิ่นก็พอฟังอยู่ครับ ราคาก็ พอไปได้ รถใหม่ครับก็เลยพาเพิ่นมาเฮ็ดงานครับ ใส่ปุ๋ยรอบที่สองครับ อ้อยใหญ่ ผมหารีวิวก็ ก็บ่ค่อยเห็นปานใดครับ สำหรับยันม่าโซลิด เจ็ดสิบห้าแรงเนาะ นี่ก็สิมาขอรีวิวคร่าวๆให้ผู้ที่จะ สนใจที่จะมาเรียนรถไถ เพราะเป็นแนวทางให้เลือก ว่าค่ายใดพอเอา สำหรับราคานี่ เดี๋ยวครับ กลับกล่องแป๊บหนึ่ง ราคาที่ผมดาวเนาะ ผมดาว สามหมื่นห้าครับ แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดให้เป็นดาวยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่งปีละ แสนแปด หมื่นกว่าบาท อันนี้ ร่วมงวดย่อย แล้วหรือเปล่าราคานี่ ผมก็จำไม่ได้ นะครับมารีวิวครับบัดนี้ ค่าหนาเพิ่นนี่เป็นค่าหนาระบบเปิดครับ นี่ครับ ค่าหนาระบบเปิด สิบสองเกียร์เดินหน้าสิบสองเกียร์ถอยหลัง ค่าหน้าคาราโล นะครับค่าหนาคาราโล ยาง สิบเอ็ดจุดสอง ขอบยี่สิบสี่ มาเบิ่งยางหลังครับบัดนี้ ยางหลังนี่ ใส่เนาะ นี่นะครับมันกลับหัว สิบหกจุดเก้า ขอบสามสิบ นี่แหละครับ เป็นยังคือตัดสินใจ โอ้ยันม่าโซลิดเจ็ดสิบห้าที่ หนึ่ง ระบบเผาหนาของเขาเป็นระบบเปิด สองขอบยางหลังเป็นขอบสามสิบ สาม ราคาพ่อฟัง น้ำหนักน้ำหนักตัวรถนี่ผมสั่ง ออกมา ร่วมผานหน้า กับผาน หลังเป็นผานพ่วนนะครับ สั่งวางออกมาก่อนจะออกมาเฮ็ดงานนี่ได้สี่ตัน สี่กับอีกห้าสิบห้ากิโลนะครับ มาเบิ่งระบบเกียร์ของเพิ่นเนาะครับ ระบบเกียร์ นี่ครับอันนี้เกียร์ เกียร์เดินหน้าก็ถอยหลังเนาะครับ มาเบิ่งมุมนี้ อันนี้ ดาบครับ อันนี้ ยกขึ้นยกลงยกหางขึ้นยกหางขึ้นลง อันนี้ใบมีดด้านหน้าครับ แล้วก็เกียร์ตัวนี้ครับ เกียร์มี เอ็ม กระต่าย แล้วก็เต้าครับ วันนี้เกียร์ลักเพิ่นเกียร์หนึ่งเกียร์สอง เกียร์สามเกียร์สี่นี่แหละครับสิบสองเกียร์เดินหน้าสิบสองเกียร์ถอยหลัง เบิ้งมุม ทางหน้า ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับใหญ่ อยากถ่ายให้เบิ้งครับถึงรีวิวนํครับรีวิวคร่าวๆเพราะว่าผมหาเบิ้งแล้ว บ่ค่อยเห็นครับรีวิว ส่วนมากก็มีเห็นแต่คลิปสั้นๆ ผมก็ราคานี้ผมเอาแต่ตัวรถกับใบมีดด้านหน้าครับ ว่าอุปกรณ์ต่อพ่วงอีหยังก็ มีแหละครับ ใส่ของ ฟอร์ดครับ ใบมีดด้านหน้านี่ เขาว่าใหญ่ครับ สองเมตรห้าสิบครับใบมีดด้านหน้า นี่ครับอันนี้บ่มีเขาบ่มีมาให้เลยครับ มาเฮ็ดเอาครับใส่ เหล็กเส้น โอ้เหล็กเหล็กฉากนะครับนิ้วคูณนิ้ว สองเส้นครับ ก็เหลืออยู่ ประมาณสองเมตรกว่าๆแหละครับ เหลือบ่หลายสองเส้นก็ซื้อเส้นเดียวบ่พอครับ ตะแกรงเขาเอิ้นตะแกรงโล่งสีเนาะครับนี่ คันตะแกรงเหล็กฉีกนี่หายากครับ บ่ค่อยมีบ้านเฮา นี่ครับปีนี้ก็ได้สองเผามาเสริมทับครับ เอาครับคลิปนี้ก็ รีวิวคร่าวๆให้พี่น้องเบิ่งเลยเนาะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ